บรรยากาศเช้านี้ฮะ มุมกาแฟของน้าเล็ก สบายสบายฮะ ริมสวนกล้วยฮะนะ เรามาดูบรรยากาศสวนกล้วยว่า ทำไมมัน ดูแล้วมันรกจัง นะดูวัชพืชเต็มไปหมดเลย เพราะอะไร ทำไมเขาถึงไม่กำจัดวัชพืชพวกนี้ทิ้ง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ก็ สบายสบายฮะ นอนตื่นสายได้ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น เช้ามาก็กาแฟสักแก้วหนึ่ง เดี๋ยววันนี้น้าเล็กมา พามาชมสวนกล้วยของเทพมิตรเนี่ย เรามาดูว่าสวนกล้วยทำไม เขาปล่อยให้มัน รกจังนะเนี่ย ดูเหมือนจะมีพวก วัชพืชต่างๆเยอะนะ เนี่ยโดยเฉพาะนี่ต้น ผักโขมฮะนะ หรืออีสานผักโหมนะผักโหม ทำไมปล่อยให้มันขึ้นแบบนี้ เยอะจัง ตอนแรกน้าเล็กจะบอกเอ๊ะ ขอไป เอาให้ อาหารปลาสักหน่อยหรือว่าอาหารเต่า เทพมิตรบอก ไม่ให้ เอาไว้ให้มันรกอย่างนี้แหละ ก็เขาก็เฉลยมาว่าที่เอาไว้อย่างนี้เพราะว่า ต้องการให้มันคลุมดิน เนี่ย ช่วงนี้หน้าแล้งเนี่ย มันแห้งเร็วนะดินแห้งเร็วเพราะว่าดินมัน เจออากาศร้อนหรือว่าแดดแรงมากเนี่ย ร้อนจริงๆนั้นวิธีที่จะช่วยให้ ดินชุ่มชื้นอยู่ได้นานอยู่เสมอเนี่ย มันก็ต้องมีพวก พืชคลุมดินนะ นี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นผักขมนะเนี่ย ต้นอะไรเนี่ย ดอก บานค่ำนะเนี่ย เมล็ดมันเกิดขึ้นเนี่ยก็ปล่อยมันคลุมดินไป ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปแย่ง สารอาหารของต้นกล้วยนะ มันแย่งบ้างก็มันอยู่แบบ อาศัยกันนะพึ่งพาอาศัยกัน เนี่ย ดอก บานค่ำ ก็ทำให้ บรรยากาศที่นี่สวยงามด้วย อย่าง ดอกก็สวยแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ในการ ช่วยให้ดินเนี่ย ชุ่มชื้น นะ ก็มีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น ผักขมหรือว่า ไม้อย่างอื่นนะตำแยแมวก็มีนะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักตำแยแมวเนี่ย เยอะแยะเลยฮะต้นตำแยแมวที่นี่ ตามลาซาด้าเขาก็ขายกันนะ เอาไปให้แมวมันดม คนที่เลี้ยงแมวชอบ ที่นี่เยอะ นี่แหละก็ ช่วยให้มันคลุมดินให้ดินชุ่มชื้น บางอย่างเรามองว่ามันไร้ประโยชน์แต่ว่า คิดดูดีๆศึกษาดูดีๆมันประโยชน์เยอะมาก เนี่ยผักขมนอกจากจะ ใช้ประโยชน์ในการเป็นผัก เป็นอาหารพืชอาหารสัตว์เป็นปุ๋ยก็ได้ เยอะแยะเลย ลองค้นดูดีๆนะเนี่ยเมล็ดของ ผักขมเนี่ยมีขายด้วยนะฮะใน Lazada ไม่ธรรมดาแต่ที่นี่เราเนี่ยมีในสวนเพียบเลย สามารถที่จะเอาไปปลูกไปโรยได้นะเนี่ย เริ่มจะ ใช้ได้เริ่มจะแห้งเริ่มจะแก่แล้วนะ นี่แหละ วัชพืชหรืออะไรที่มันอยู่ในสวนเราถ้าเรา มองว่ามันเป็น ของไร้ประโยชน์ ไร้คุณค่าเนี่ย บางทีมันก็ใช่บางทีเป็น โทษ มาแย่งอาหารพืช บางคนก็ทำโหสะโล่งเตียนเลยแต่ว่า ไม่เห็นคุณค่าของพวกวัชพืชเหล่านี้ เนี่ยมันช่วยคุมดินให้ดินชุ่มชื้นนะเนี่ย เห็นไหม นี่แหละ ก็เป็นหนึ่งองค์ความรู้ที่น้าเล็กก็ได้จาก เทปมิตรนี่แหละคนที่เขาทำสวนจริงๆก็ทำให้ดินของเขาเนี่ยเป็นไง มันชุ่มชื้น มีเศษไม้เศษอะไรมีกิ่งไม้แกก็จะ เอามาตัดมาแล้วก็มาไว้แถวนี้ วางให้มัน ใบไม้มันกลายเป็นปุ๋ยได้ นี่แหละรู้จักใช้ประโยชน์จาก สิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเรานะแทนที่จะใช้พวกสารเคมีต่างๆ พวกนี้ก็เป็นพวก ต้นไม้ ประดับนะที่ พอแก่แล้ว ตัดทิ้ง ก็เอามาคลุมดินไว้นะ ช่วยให้ดินชุ่มชื้นแถมยังได้เป็นปุ๋ยอีก ก็เหมือนกันเนี่ยพวกดอกไม้ต่างๆเนี่ย ก็ปลูกไว้แถวนี้พอ มันแก่แล้วก็เนี่ยแหละ เอา คลุมดินเอาทำเป็นปุ๋ย นี่แหละ วันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะที่หลายคนอาจจะมองข้ามกันนะ กับสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเรา เพราะมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าโอ้โห คนนี้ทำสวนขี้เกียจจังเลยนะ ไม่ ได้หญ้าไม่ทำให้สวนมันรกนะ แต่ว่า ศาสตร์ที่แท้จริงของเทพมิตรก็คือว่า สามารถที่จะ ใช้ความรกนี่แหละนะให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็คือทำให้มันเป็น พืชคลุมดินนะ ทำให้ดินนี้ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดแม้จะเป็นหน้าแล้งก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้ วันนี้นะเล็กก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่ ทำสวนนะทำไร่ทำการเกษตร อยู่แถวบ้าน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ